สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการสิ้นคิดแต่ไม่สิ้นธรรม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความฟุ้งซ่านและความเครียดที่ใครๆก็เจอ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ ที่บางทีเราก็เผลอส่งจิตออกนอก ไปโทษสิ่งรอบข้าง แทนที่จะหันกลับมามองที่ตัวเอง ซึ่งนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหลาย
ครูบาทุยท่านเน้นย้ำเลยนะครับว่าเหตุแห่งทุกข์จริงๆเนี่ยมันเกิดจากความคิดล้วนๆเลย ไม่ได้เกิดจากเรื่องอื่น ไม่ได้มาจากดินฟ้าอากาศ ไม่ได้มาจากสภาพภายนอก แต่มันเป็นแค่ส่วนประกอบ เป็นเหตุเป็นปัจจัย
ถูกต้องเลยค่ะ คนทั่วไปมักจะไปโทษดินฟ้าอากาศ โทษคนอื่น โทษฝน โทษแดด โทษความหนาว บางทีนาฬิกาปลุกไม่ดัง ก็ไปโทษนาฬิกาว่าไม่ดัง โทษไก่ว่าทำไมไม่ขัน แทนที่จะโทษตัวเอง
เหมือนเรื่องผัวเมียทะเลาะกันเลยนะครับครูบาทุยบอกว่าผัวเมียทะเลาะกัน ก็เพราะมันโทษกันนั่นแหละ โดยเฉพาะเมื่อก่อนที่ทะเลาะกัน ก็เพราะโทษคนอื่น หาว่าคนอื่นผิดตัวเองถูก มันเป็นธรรมคู่ มันก็เลยเถียงกัน แล้วก็ไม่ยอมกันด้วย
ฟังแล้วก็นึกถึงความแตกต่างระหว่างการเถียงกับการถกเลยนะคะ
ใช่ครับครูบาทุยอธิบายชัดเจนว่าการเถียงคือเถียงด้วยอารมณ์ ด้วยเหตุผลหรือความคิดของตัวเองว่ามันถูก ทั้งสองฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองถูก แต่ถ้าการถกเนี่ย มันจะนำเหตุผลมาคุยกัน ไม่ได้เถียงหรือถกไปด้วยอารมณ์ แล้วจะลงกันได้ ลงคือลงข้างในทั้งนั้น แม้บางอย่างมันเห็นไม่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง
งั้นแสดงว่าผู้ที่ปฏิบัตินี่นะคะ ก็ต้องพยายามตรวจสอบความคิดของตัวเองในเรื่องสิ่งต่างๆ ไม่ให้ส่งออกนอก ไม่ใช่ไปตรวจสอบสิ่งอื่นนะคะ ต้องตรวจสอบตัวเอง
ใช่ครับ ถ้ามัวแต่ไปตรวจสอบคนอื่น ไม่มีเวลาตรวจสอบตัวเอง เดี๋ยวตึกพังนะครับ เหมือนทางโลกที่มัวไปตรวจสอบกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ แต่กระทรวงตัวเองไม่ตรวจสอบสักที สุดท้ายตึกก็พัง การปฏิบัติธรรมก็คือการตรวจสอบตัวเองทำให้กิเลสมันพัง ให้มันพังออกจากใจเราให้หมด
สรุปแล้ว ต้นเหตุของความทุกข์ ความฟุ้งซ่าน และความเครียด ไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากความคิดของเราเอง และหนทางที่จะก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ คือการกลับมาตรวจสอบความคิดของตัวเอง ไม่ส่งจิตออกนอก ไม่โทษสิ่งอื่น และมุ่งทำลายกิเลสในใจเราให้หมดไป
เป็นข้อคิดที่คมคายและเตือนใจเราได้ดีเลยนะครับว่า ความสงบสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก แต่อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเราเอง หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้แง่คิดดีๆ จากการสนทนาของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ